มาแล้วครับ ขบวนสองห้าเจ็ดนะครับมาในเวลา สิบโมงสี่สิบหกนาทีนะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ ขาลงนะครับสองฝั่งนะครับ ก็ไม่มีรถฝานะครับดีเลย นะครับขาลงเรียบร้อยนะครับมารอดูขบวนรถนะครับเป็นขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ ซ่อมนะครับมาเราดูหมายเลขนะครับ สี่หนึ่งสามสองนะครับอัลสตอม เราต้องเดินไปถ่ายอีกลำบากเกินมาแล้วนี่ครับ ผ่านขึ้นเลยนะครับไปแล้ว สองเจ็ดนะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกครับไปแล้ว หมดรอบเลยนะครับสองศูนย์สองห้าก็มาเหมือนกันนะครับนอนตื่นสายเลยสบายสบายนะครับ